สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาชมอาชีพปลูกข้าวโพดนะครับ ขายข้างทางนะครับ ตรงข้างทาง เส้นเชียงยืนคำใหญ่นะครับ ตัวนี้คือข้าวโพดนะครับ เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ขายทำเป็นรายได้เป็นแสนเลยนะครับ ต่อปีนะครับผม ก็จะสลับปลูกเป็นชุดเป็นชุดเป็นรุ่นไปนะครับ อันนี้ก็มีฝักแล้วครับ ตัวนี้ก็กำลังขึ้นมาใหม่ ก็จะปลูกหมุนเวียนกันไปอย่างนี้นะครับ ขายได้ตลอดทั้งปี จนถึงเดือนเมษานะครับ น่าจะถึงเดือนเมษา นี่ครับข้าวโพด อาชีพนี้ก็สร้างรายได้ให้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะครับ ได้ทุกวัน ขายทุกวัน แล้วก็พี่น้องที่ผ่านไปมาก็แวะซื้อข้างทางนะครับ ข้าวโพด เดือนหนึ่งก็สร้างรายได้ได้หลายบาทเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นปลูกปรับสภาพดินนะครับ ช่วงนี้จะปลูกปรับสภาพดิน เพื่อให้ดินสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับข้าวโพด สร้างรายได้ก็จะปลูกไป โอ้ หลายไร่นะครับ ปลูกสลับกันไป อาทิตย์นี้ก็เก็บสวนนี้ แล้วก็มาสวนนี้ แล้วก็หมุนเวียนสลับกันไปเรื่อยๆครับ อาชีพนี้คือเป็นอาชีพที่เสริมจากการทำงานนะครับ แต่ก็คิดว่าไม่ได้เสริมนะครับ ว่าน่าจะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้เยอะกว่าอาชีพทำนาครับผม นะครับ ขายข้าวโพดข้างทางนะครับ ถนนใหญ่เส้นเชียงยืนคำใหญ่นะครับ บ้านหนองศิริราชนะครับผม